สวัสดีท่านนะครับ ก็กลับเข้าสู่รายการ StockSignal นะครับ วันนี้ก็เช้านะครับ วันที่ 10 นะครับเดือนพฤษภาคม ประเด็นวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับวันนี้ผมเตรียมมานะครับมา พูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องกับตัวผลประกอบการนะครับ วันนี้ก็จริงออกมาหลายบริษัทนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงในแต่ละตัวยกตัวอย่างเช่น หุ้นตัว Index Living Mall นะครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะครับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วครับ มีหุ้น GGC ครับนะครับในแต่ละตัวนะครับ เราจะมามองครับว่าสมมุติว่าเคสที่ว่าผลประกอบการอาจจะออกมาไม่ดี แล้วตลาดหุ้นจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามองถึงต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นไตรมาสหนึ่งที่ออกมานี้นะครับนักวิเคราะห์เราเนี่ยนะครับเตรียมพร้อมครับก็คือจะมีการทำ preview ไตรมาส2ไปพร้อมๆกัน สมมุติยกตัวอย่างที่มองหุ้นว่าไตรมาสหนึ่งออกมาดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมองต่อไปว่าถัดไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็เป็นในสิ่งที่นักวิเคราะห์เรานะครับ มีการพูดถึงแล้วก็เขียนออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ นอกจากนั้นนะครับอยากให้ท่านผู้ชมติดตามครับใครก็ตามครับที่อาจจะมีหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกลุ่มนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนตัวหุ้นอย่างเช่นตัว WHA นะครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มนิคม หุ้นอมตะอันนี้แน่นอนครับอยู่ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ก็จะเป็นหุ้นที่วันนี้จะมานำพูดถึงครับว่าจะเป็นเรื่องตัวคีย์สำคัญนะครับ ยอดขายที่ครับเป็นยังไงครับ Land Sale นะครับ แล้วก็รวมถึงผลประกอบการนะครับไตรมาส1ไตรมาส2ครับเรามีการทำ PV ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นครับยังมีในหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในส่วนตัวพวกกลุ่มด้านสินค้าโภคภัณฑ์ในวันนี้เราจะพูดถึงตัวหุ้นคือตัว KSL นะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องตัวประเด็นน้ำตาลนี่แหละนะครับ ว่าโอ้โหราคาน้ำตาลณปัจจุบันเป็นยังไง แล้วส่งผลต่อราคาหุ้นเป็นยังไง ไม่เพียงแต่ราคาน้ำตาลเท่านั้นนะครับ ผมยังเห็นในเรื่องตัวภาคกลุ่มทางด้านตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้เคยยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมไปครับว่าโหกลุ่มนี้มาแรงจริงครับ ในแต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าหุ้นที่มันมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มนี้นะครับ ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงกันนะครับเรามาดูภาพ SET Index ก่อนครับนะครับ เช้านี้นะครับตลาดหุ้นเปิดมาแล้วนะครับดัชนีตอนนี้นะครับก็ขึ้นไปอยู่บริเวณ 1,591 จุดนะครับเรามาดูซิว่าในแง่ตัวโครงสร้างตลาดจะเป็นยังไงครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยในแง่ตัวภาพ SET Index นะครับที่วันนี้ผมเตรียมมาฝากท่านผู้ชมนะครับเอาเป็นว่าปัจจุบันครับเรากำลังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับหลังจากที่เคสโควิดที่ช่วงที่ผ่านมานะครับมันทำให้ตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนนะครับแล้วอย่างล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปก็คือตลาดค่อนข้างลงแรงทีเดียวนะครับ ลงมาถึง 2% นะครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วครับตอนนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับเรียกว่าเอาคืนนะครับแล้วก็ขึ้นมาสูงกว่าเดิมอีกครับนะครับเอาเป็นว่ารอบนี้ครับผมมองว่าโครงสร้างตลาดเนี่ยกลับมาแล้วครับแล้วก็เรากำลังขึ้นไปทดสอบบริเวณกรอบบนนะครับคือที่บริเวณ 1,600 จุดนะครับเราเห็นได้ว่าในเรื่องตัวปริมาณการซื้อขายตอนนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้ลดลงเลยนะครับตัวเลขนะครับอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยนะครับยอดการซื้อขายของตลาดหุ้นบ้านเราอยู่ที่ 90,000 ล้านนะครับแล้วก็วันนี้ครับมีหุ้นน้องใหม่ครับเพิ่งจะเข้าตลาดเรียกว่ากระแสแรงมากครับก็จะเป็นหุ้นติดล้อครับเมื่อเช้าผมลองนั่งดูเนี่ยราคาหุ้นจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับหุ้นที่เข้ามา list ในตลาดนะครับแล้วช่วงหลังๆครับเรียกว่าผลตอบแทนนะครับเกินราคา IPO หรือราคาจองทุกตัวเลยครับแล้วก็อาจจะรวมตัวหุ้นติดล้อนี้ด้วยครับอย่างตอนนี้ล่าสุดก็ราคาขึ้นไปประมาณสักราคา 50 บาทนะครับจองมาสัก 30 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยแง่ตัวภาพตลาดครับนะครับท่านผู้ชมก็ ดูภาพตัวภาพ SET Index นะครับไปพร้อมกับผมเลยนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับดัชนีเนี่ยนะครับผมมองโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่เป็น sideway นะครับทำไมถึงมองแบบนั้นก็เราใช้รูปแบบนี้นะครับประมาณสักช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันโครงสร้างเนี่ยนะครับเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับกรอบด้านล่างเนี่ยประมาณ 1,500 จุดนะบวกลบเล็กน้อยส่วนกรอบด้านบนนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 1,600 จุดนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกำลังขึ้นไปทดสอบบริเวณกรอบบนละคำถามถัดไปคือแล้วกลุ่มอะไรบ้างล่ะนะครับที่จะเป็นกลุ่มที่ เป็นตัวที่ผลักดันตลาดหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้ดีนะครับวันนี้ผมนะครับผมยังคงมองในส่วนตัวหุ้นอย่างเช่นตัวหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับหุ้นน้ำมันหุ้นปิโตรหุ้นโรงกลั่นนะครับยกตัวอย่างนี้ชาร์ตเนี่ยก็เห็นได้ว่ามีแต่ละตัวที่ผมทำมาเป็นในเรื่องตัวชาร์ตแล้วก็นำมาเปรียบเทียบนะครับผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยอยากทราบว่ากลุ่มนี้เป็นยังไงตัวที่เด่นสุดนะครับรอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวหุ้น PTC นะครับในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยผลตอบแทนตอนนี้เนี่ยแซงหน้าหุ้นส่วนใหญ่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ดัชนีก็ขึ้นไป break high ขึ้นไปแล้วนะครับถัดไปอย่างเช่นตัวสผ.ครับในกลุ่มน้ำมันก็ถือว่าราคาหุ้นปรับตัวได้ค่อนข้างดีไม่แพ้กันนะครับส่วนตัวหุ้นตัวไทยออยล์ครับอยู่ในกลุ่มโรงกลั่นรอบนี้ก็ถือว่าเริ่มตีตื้นขึ้นมานะครับหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างลงไปลึกพอสมควรนะครับแล้วก็รอบนี้กลับขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เลือกไว้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วด้วยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างปรับตัวได้ดีครับแล้วท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นในส่วนตัวพลังงานปิโตรดีแบบนี้และกลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศนะครับอย่างเช่นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมเนี่ยซึ่งเจอกับในส่วนตัวโควิดนะครับที่ระบาดรอบนี้เนี่ยไม่ perform เลยจะเป็นยังไงเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะครับผมจะขอบอกว่ากลุ่มนี้นะครับขอมองว่ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เรากำลังมอง step ต่อไปครับ ผมกำลังมองว่าในเรื่องสถานการณ์ตัวโควิดนะครับถ้าสถานการณ์นะครับผู้ติดเชื้อเนี่ยครับอาจจะเริ่มทรงตัวได้หรือว่าเริ่มลดลงนะครับผมมองว่าอันนี้จะเป็นข่าวดี ซึ่งก็จะมองต่อไปข้างหน้านะครับว่าณปัจจุบันตลาดตอนนี้เนี่ยขึ้นมาที่ระดับ 1,600 จุดแล้วนะครับก็เห็นว่าหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวก commodity play นี่แหละนะครับเป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวผลักดันตลาดขึ้นไป แต่ต่อจากนี้ต่อไปครับผมคิดว่าตลาดคงจะเป็นการลุ้นข่าวดีครับในเรื่องข่าวดีมีอะไรบ้างก็จะขอมองครับหรืออ่านเกมว่าอาจจะเป็นเรื่องตัวประเด็นเรื่องตัวสถานการณ์โควิดนี่แหละครับถ้าผู้ติดเชื้อนะครับอาจจะเริ่มทรงตัวนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งเริ่มลดลงไปนะครับมีเรื่องประเด็นเรื่องวัคซีนเข้ามาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าตัวตลาดเองหรือภาพเซ็ตเองเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสการเบรกหรือระดับทะลุระดับ 1,600 ขึ้นไปนะครับถามว่านานไหมนะครับโดยส่วนตัวนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะรอนานละนะครับเดี๋ยวมาดูสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงโครงสร้างตลาดจะเป็นยังไงนะครับเรามาติดตามกัน อันนี้ก็เป็นภาพรวมครับที่วันนี้นำมาสู่ให้ท่านผู้ชมได้พูดถึงในเรื่องตัวชาร์ตนะครับคราวนี้มองครับว่าหุ้นนะแล้วมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับวันนี้ผมขอเลือกมา 3 ตัวนะครับเป็นตัวที่นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผมขอมองตัว IRPC ครับเป็นหุ้นในส่วนตัวกลุ่มทางด้านตัวพลังงาน ขาหนึ่งก็จะมีในส่วนตัวโรงกลั่นด้วยนะครับแล้วก็เคมีด้วยเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างปรับตัวได้ดีครับณปัจจุบันตอนนี้ราคาขึ้นมาบริเวณ4.20 บาทแล้วนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีการไปต่อครับหรือ break high เคยทำไว้รอบที่แล้วครับนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับจะอยู่ที่ราคา4.30 บาทตรงนี้ผมคิดว่ามีโอกาสเบรกหรือว่าทะลุขึ้นไปได้ไม่ยากนะครับผมขอจะมองแนวต้านที่บริเวณ4.40 บาท ราคาตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่เคยนำท่านผู้ชมไปรอบก่อนก็ขอแนะนำเป็นการซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับหมายที่ 2 ส่วนตัวที่2ครับก็จะเป็นในเรื่องตัวหุ้นปตท.นี่แหละนะครับก็จะเป็นหุ้นพี่ใหญ่เลยครับนะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นมาบริเวณแถวๆสักประมาณ40 บาทแล้วนะครับจับตาครับผมมองว่าโครงสร้างปตท.นะครับถ้าตลาดขึ้นรอบนี้อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่จะได้เห็นการขึ้นไปมีความสัมพันธ์กับตลาดนะครับก็ได้ทำให้ราคาหุ้นปตท.รอบนี้กลับไปได้ไม่ยากท่านผู้ชมเห็นได้ว่าหุ้นที่เป็นลักษณะคือจะเป็นบริษัทลูกของตัวปตท.รอบนี้ราคาหุ้นค่อนข้างขึ้นดีหลายตัวนะครับผมมองว่าปตท.รอบนี้อาจจะเป็นตัวที่น่าจะได้เห็นการขึ้นไปนะครับลักษณะคือตามๆขึ้นไปอาจจะเป็นหุ้นในกลุ่มที่เป็นตัว laggard play หรือว่าขึ้นช้าแต่ว่าน่าจะถึงรอบได้แล้วสำหรับตัวปตท.นะครับก็ขอมองแนวต้านที่บริเวณโซน45 บาท นะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นตัว MCS นะครับอันนี้ก็จะขอมองจะเป็นในส่วนตัวกลุ่มเหล็กนะครับหรือว่ากลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยซึ่งผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปตอนนี้เราเห็นราคาเหล็กขึ้นดีนะครับราคาถั่วเหลืองนะครับราคา commodity หลายอย่างครับมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีวันนี้ก็เลยจะขอหยิบยกมาตัวหนึ่งคือตัว MCS ทำไมถึงมองแบบนั้นครับตัวนี้อยู่ในกลุ่มเหล็กอย่างที่เรียนไปแต่ว่าดูจากโครงสร้างราคา ปัจจุบันนะครับโครงสร้างเนี่ยผมเห็นสัญญาณนะครับเกิดขึ้น 2 แบบด้วยกันครับแบบแรกก็คือสัญญาณที่เป็นการ cross ขึ้นของตรงเส้น EMA แล้วก็สัญญาณ MACD ที่กำลังเริ่มมีการทะลุเส้น zero line ขึ้นไปคำถามคือแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ราคาหุ้น MCS จะเป็นยังไงนะครับก็ลองไปย้อนดู pattern หรือโครงสร้างในอดีตครับคราวที่แล้วก็เกิดลักษณะคล้ายกันนะครับตรงนี้นะครับก็ทำให้ราคาหุ้นตัว MCS เนี่ยโอ้โหปรับตัวได้ค่อนข้างดีเลยผมก็เลยขอเลือกตัว MCS มาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เข้าไปในพอร์ตครับโดยมองแนวต้านที่บริเวณ 15.50 บาทนะครับจะเป็นด่านแรกถัดไปคือบริเวณ 17 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นในเชิงเทคนิคที่วันนี้นำมาฝากครับ นะครับวันนี้ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปครับก็จะมีหลายเรื่องด้วยกันวันนี้ผมขอสรุปให้คร่าวนะครับก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับมาเริ่มต้นด้วยในส่วนตัวหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็จริงๆเป็นกลุ่มที่ก็ดูชาร์ตค่อนข้างน่าสนใจนะครับวันนี้ผมขออนุญาตดูชาร์ตประกอบนะครับนิคมมีหุ้นอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น WHA นะครับอันนี้ก็เห็นได้ว่าราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่บริเวณ 3.30 บาทนะครับอันนี้ผมขอขยายชาร์ตมานิดนึงจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับถือว่าโครงสร้างออกข้างครับนะครับเป็นการพักตัวนะครับแล้วก็ดูตัวหุ้นอมตะครับราคาปัจจุบันนะครับวันนี้อยู่ประมาณสักราคา 17.60 บาทนะครับก็ราคาหุ้นจริงๆก็ยังไม่ค่อยจะไปไหนเท่าไหร่นะครับแต่จริงนะครับถ้าท่านผู้ชมได้มองในเรื่องตัวหุ้นกลุ่มนี้นะครับมันมีคีย์อะไรบ้างล่ะนะครับที่จะทำให้หุ้นกลุ่มนิคมเนี่ยมันมีโอกาสการปรับตัวขึ้นมาจากบริเวณตรงนี้นะครับในวิเคราะห์เรามองแบบนี้ครับเรากำลังมองในเรื่องตัวยอดขายที่ดินแหละหรือว่าตัว land sale เนี่ยในไตรมาสหนึ่งนะครับน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวครับก็น่าจะทำให้ในแง่ตัวงบไตรมาสหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนะครับถ้าดูในส่วนตัวอมตะนะครับเราคาดการณ์งบตัวเลขมาสัก800ล้านครับแล้วก็ตัว WHA นะครับตัวเลขที่มาสักเกือบ300ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งถือว่าใช้ได้นะครับถ้าออกมาแบบนี้เรามองว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวจากตรงนี้ขึ้นไป นะครับคราวนี้มองต่อไปครับถ้าไตรมาสหนึ่งออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ2จะเป็นยังไง2เรามองว่ากำไรเนี่ยนะครับยิ่งน่าจะเติบโตนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งอีก1ฟื้นนะครับ2ดีก็แปลว่าราคาหุ้นน่าสนใจนะครับมาจากอะไรบ้างก็มาจากเรื่องตัว land transfer ครับหรือว่าการ มีการยอดขายที่ดินนี่แหละนะครับก็จะเป็นตัว key หลักที่สำคัญในส่วนตัวกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับคราวนี้มองจากสถานการณ์ในเรื่องตัวโควิดนะครับเราคิดว่าไตรมาส2เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับลูกค้าชาวต่างชาติที่อาจจะรอเซ็นสัญญาการซื้อที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเริ่มเข้ามาได้แล้วนะครับในช่วงไตรมาส2สถานการณ์ในเรื่องตัว trade tension นะครับสถานการณ์ระหว่างทางจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยผมต้องถือว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นลักษณะการคลี่คลายนะครับยังมีการเขาเรียกว่า คุยกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะส่งผลให้อาจจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับในแง่ของฐานการผลิตต่างๆเนี่ยมาสู่ประเทศไทยได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับก็ทำให้ในส่วนตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราคิดว่าน่าสนใจทีนี้เรามอง2ตัวนี้เนี่ยเราเชียร์ทั้งคู่เลยนะครับทั้งอมตะแล้วก็ WHA นะครับเรามองราคาในตัวอมตะนะครับราคาเหมาะสมเนี่ยนะครับเราให้ไปที่ราคา 20 บาท อันนี้เป็นราคาเหมาะสมในเชิงพื้นฐานนะครับก็ช่วงปลายปีครับ WHA นะครับเรามองราคาเหมาะสมที่ราคา 3.50 บาท ก็ต้องบอกว่าในแง่ของตัวชาร์ตนะครับโครงสร้างออกข้างครับผมมองว่าสัญญาณหุ้นตอนนี้เนี่ยรออย่างเดียวครับรอสัญญาณรอ volume รอ indicator ที่จะมา confirm ยืนยันภาพกลุ่มอุตสาหกรรมนี้อีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าสัญญาณมาเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ได้ชมทราบโดยทันทีเลยนะครับถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าสามารถจะเข้าไปซื้อสะสมได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวหุ้นกลุ่มนิคมที่นำมาฝากนอกจากนั้นครับอันนี้ขอเป็นพูดไปเร็วๆนิดนึงครับก็จะมีในเรื่องตัวหุ้นที่ผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างดีครับยกตัวอย่างมาตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัว GPSC ครับอันนี้อยู่ในเรื่องตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ งบไตรมาส 1ออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาที่ 1,900 ล้านเนี่ยต้องถือว่ากำไรออกมาเนี่ยใช้ได้ทีเดียวนะครับวันนี้ก็ทำให้ราคาหุ้นมีการบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับคราวนี้มองต่อไปแล้วครับไตรมาส 1ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราคงจะมอง step ต่อไปว่าไตรมาส 2นักวิเคราะห์เราคาดการณ์จะเป็นยังไงนะครับจากตัว GPSC นะครับไตรมาส 2เนี่ยเราคิดว่ากำไรยังถือว่ายังเติบโตดีอยู่ครับมาจากอะไรบ้างก็มาจากราคาก๊าซซึ่งเป็นต้นทุนหลักเนี่ยลดลงครับนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องการกระจายพอร์ตนะครับไปซื้อโรงงานโรงไฟฟ้าในต่างประเทศหรือ IPP นะครับก็ทำให้ในแง่ตัว capacity เนี่ยนะครับเป็นอีกปัจจัยในเรื่องตัวหนุนนะครับในเรื่องตัวงบไตรมาส 2 ที่ออกมาเพราะฉะนั้นกำไร 1 ใช้ได้ 2 ยังโตครับนะครับราคาเหมาะสมตอนนี้เนี่ยนะครับเราทำไว้ที่ราคา 90 บาทสำหรับตัว GPSC ครับ นะครับมาดูถัดไปครับก็จะมีในเรื่องตัว Index Living Mall นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะต้องมาหยิบยกมาพูดถึงกันหน่อยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มทางด้านตัวค้าปลีกแต่ว่าถ้าดูจากสถานการณ์นะครับในเรื่องตัวงบนะครับรอบนี้ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับตัวเลขอยู่ที่ระดับ140 ล้านก็เติบโตนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าในเรื่องตัวการบริหารการจัดการค่าใช้จ่ายการควบคุม cost เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเราก็มองต่อแล้วครับ1ใช้ได้แล้วนะครับมาดูไตรมาส 2 ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไตรมาส 2เนี่ยเราคิดว่ากำไรโตดีครับจับตาครับในเรื่องตัว Same Store Sale หรือว่ายอดขายสาขาเดิมเนี่ยนะครับจะมีการพลิกฟื้นเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยอาจจะออกมาค่อนข้างจะขาดทุนหรือติดลบนะครับแต่มารอบนี้ครับ Same Store Sale ของตัวหุ้น Index Living Mall เนี่ย กลับมาเป็นบวกได้ไปแล้วสั่งการ turnaround นะครับเพราะฉะนั้น Margin ทำได้ค่อนข้างดียอดขายโดยเฉพาะยอดขายฝั่งออนไลน์ก็ค่อนข้างจะเติบโตได้ดีนะครับ valuation นะครับถือว่าไม่แพงด้วยนะครับต่ำด้วยนะครับเราให้ราคาเหมาะสมที่ราคา 17 บาท นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องประเด็นในเรื่องตัวหุ้นที่วันนี้นำมาฝากครับนะครับวันนี้ก็มองในภาพสรุปอีกทีนึงครับจะเป็นภาพกลยุทธ์นะครับก็ ในฝั่งกลยุทธ์เองครับเรามองว่าประเด็นในเรื่องตัวตลาดเองอาจจะไม่ต้องไปกังวลมากนักนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังมองถึงเรื่องตัวภาพรวมครับแล้วก็ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่มีหลายบริษัทที่ออกมาเนี่ยโดยสรุปส่วนใหญ่นะครับออกมาแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีครับแล้วจับตาครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องการเปิดประเทศนะครับตอนนี้มีข่าวมาแล้วครับว่าอาจจะมีการแผนนะครับการเปิดประเทศโดยเฉพาะที่เป็น จังหวัดนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอาจจะมีการได้เปิดก่อนนะครับก็จะเป็นทางภูเก็ตแล้วก็อีก10จังหวัดแหล่งท่องเที่ยวที่เหลือเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ผมมองว่าน่าจะดีครับแล้วก็ธีมถัดไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยหลังจากประกาศงบแล้วเนี่ยคงจะมามองถึงเรื่องการเปิดประเทศนะครับ reopening ทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตัวโรงแรมนะครับขนส่งนะครับหลายๆตัวที่ราคาหุ้นอาจจะมีการปรับตัว ถามครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดคำถามนะครับ มีคำถาม โอเคครับมาตัวแรกนะครับจะมีในส่วนตัวเคอรี่ครับนะครับเคอรี่ก็วันนี้มีคำถามเข้ามานะครับ โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเปิดใหม่ นะครับ จะมีตัวเคอรี่นะครับเรามาดูคำถามครับท่านผู้ชมถามมาจริงตัวนี้เป็นหุ้นที่ผมมองว่าราคาหุ้นนะครับกำลังเริ่ม มีการ ฟื้นตัวนะครับจริงๆลงมาค่อนข้างลึกนะครับเดี๋ยวขออนุญาต login ใหม่นะครับอันนี้ชาร์ตอาจจะ โอเคครับมา login ใหม่เดี๋ยวผมขอพูดคร่าวๆพอดีจำชาร์ตของหุ้นตัวนี้ได้นะครับก็สำหรับตัวเคอรี่นะครับราคาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะลงมา ลึกทีเดียวนะครับณปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยราคาอยู่บริเวณแถวแถวประมาณสักราคา40 กว่าบาท นะครับก็ถือว่าเป็นราคาหุ้นของตัวเคอรี่ที่ค่อนข้างลงลึกทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับราคาล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการกลับขึ้นมาละหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าตัวเคอรี่นะครับผมมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะกลับมาค่อนข้างเริ่มน่าสนใจนะครับสำหรับตัวเคอรี่นะครับ ผมมองว่าราคาเคอรี่นะครับแต่เดิมทุกคนกำลังกังวลนะครับในเรื่องกับตัว cost ต้นทุนราคาในเรื่องตัวราคาน้ำมันเนี่ยที่ไม่มีการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อในแง่ตัวกำไรของตัวเคอรี่นะครับในไตรมาสหนึ่งนี้ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันครับนะครับในแง่ตัวเลขนักวิเคราะห์เรากำลังมีการทำ preview งบนะครับซึ่งคงคิดว่าน่าจะออกมาสัปดาห์นี้ครับผมมองจริงเนี่ยมันมีสัญญาณนะครับ 2-3 ประเด็นที่ผมขอมาเลือกตัวเคอรี่ว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องตัวราคาที่ลงมาเยอะแต่ว่าท่านผู้ชมลองไปดูชาร์ตก็ได้ครับนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยผมเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่ มันกำลังเริ่มมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับเมื่อเป็นสัญญาณรูปแบบ divergence นะครับก็คือราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมาทำ new low เนี่ยแต่ว่าถ้าดูจากในเรื่องของตัว indicator เนี่ยบางตัวเนี่ยมันเริ่มมีการยกขึ้นไปละอันนี้แปลว่าสัญญาณเตือนว่าราคาหุ้นเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงปลายทางขาลงละสำหรับตัวเคอรี่นะครับผมมองว่าราคาณปัจจุบันค่อนข้างน่าสนใจครับในแง่ของตัวชาร์ตกำลังมองว่าถ้าสมมติว่าอิงกับเรื่องงบด้วยแล้วงบออกมาเนี่ยถือว่าอาจจะออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้แย่มากเลยผมมองว่าราคาตอนนี้มันสะท้อนไปบางส่วนละนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถามมาตรงนี้ก็เข้าใจนะครับว่าในแง่ของตัวเคอรี่เนี่ยผมขอมองว่าราคาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จุดขายแล้วนะครับก็สลับแนวรับนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับสู้อยู่บริเวณสัก 4243 เนี่ยผมมองว่าราคาตรงนี้ดูน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้ามองว่าถูกทางนะครับหรือว่ารอบนี้เนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้เนี่ยผมคิดว่าตัวเคอรี่เนี่ยน่าจะมีโอกาสการกลับไปครับรอบที่แล้วเคยขึ้นไปทำ high สักประมาณโซน 4647 เนี่ยน่าจะมีโอกาสการ break high หรือมีโอกาสการขึ้นไปได้ไม่ยากสำหรับตัวเคอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องคำถามที่ท่านผู้ชมถามมานะครับ สำหรับตัวหุ้นตัว ติดล้อนะครับตัว IPO นะครับปัจจุบันเนี่ยเอาจุดว่าราคาหุ้นข้างร้อนแรงนะครับเดี๋ยวรอนะครับในเรื่องตัว paper บทวิเคราะห์ตัวติดล้อนะครับผมคิดว่านักวิเคราะห์เราคงจะออกมาในสัปดาห์นี้แหละนะครับคือจริงๆเนี่ยรอสถานการณ์คือวันนี้นะครับอาจจะเห็นราคาหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวนนะครับเพราะว่าราคาจริงเนี่ยเท่าที่ดูจากกระแสเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับราคาวันนี้ก็เลยมีการขึ้นไปหรือเหนือราคาจองนะครับจะราคาเหมาะสมจะเป็นเท่าไหร่นะครับปีนี้นะครับมองยังไงสับตัวติดล้ออดจะรอนิดนึงครับนะครับผมคิดว่าสัปดาห์นี้เราคงจะได้มารีวิวแล้วก็จะมาได้อ่านการสับตัวบทวิเคราะห์ของตัวติดล้อที่นักวิเคราะห์เรากำลังตอนนี้กำลังเขียนอยู่เลยครับนะครับอดจะรอนิดนึงครับนะครับ มาดูในส่วนตัวประเด็นอื่นครับวันนี้ท่านผู้ชมถามมาจะมีตัว AS นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Asiasoft ใช่ไหมครับวันนี้ถามมานะครับราคาหุ้นจริงๆผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะค่อนข้างจะลิงก์กับภาพปัจจุบันก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับตัวอย่างเช่น เกมธุรกิจเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นธุรกิจที่อาจจะอิงกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ครับผมก็เลยมองว่าในส่วนตัวราคาหุ้น Asiasoft นะครับราคาค่อนข้างขึ้นมาได้ดีครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้ราคามีการพักตัวครับอยู่บริเวณโซน10 บาทก็ผมคิดว่าราคาหุ้นจริงๆน่าจะเป็นการพักตัวแค่ชั่วคราวนะครับโครงสร้างไม่ได้เสียนะครับวันนี้เนี่ยลงเพียงแค่ประมาณสัก 2-3% เนี่ยจาก2วันที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นมาที่ประมาณสัก 5% เนี่ยผมมองว่าราคาหุ้นจริงๆก็น่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวหรือกลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าในภาพรวมครับตลาดครับผมคิดว่ายังอยู่ในโหมดที่น่าสนใจนะครับยังมีโอกาสการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับนะครับวันอังคารเนี่ยจะกลับมาเจอกันใหม่ครับคงจะมีประเด็นที่มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ